โอเค กลับมากันใน hive up ดีกว่า มันอัปเดตอะไรมาเยอะอยู่ แล้วก็อีกประมาณ 3 วันมันจะอัปเดต เกมอีกรอบหนึ่ง ไม่ได้เล่นนานละ ของก็ถูกปรับให้ stack กันได้เรียบร้อย สเปรย์ stack ได้ พวก flame ก็ stack ได้ละ รวมถึงมีเพิ่มพวกชื่อผึ้ง นี่ basic Ice Petal แล้วก็ Bubble Wood เพิ่มชื่อมาแล้ว แล้วก็มีผึ้งใหม่ แล้วก็ตารางบอกชนิดผึ้ง แล้วก็ความหายาก โอกาส 57 เปอร์ 16 เปอร์ แล้วก็บอกด้วยว่ามันคูณเท่าไหร่ แล้วก็ผึ้งใหม่ 2 ตัว 3 ตัวเลย ไอตัวนี้จะเกิด ในช่วงที่ฝนตก ส่วนไอ้นี่เกิดเฉพาะในช่วงพายุฝนฟ้าคะนอง แล้วก็สเปรย์ใหม่ วางขายพอดีเลยซื้อไม่ ซื้อเยอะเกิน โอ้โหดอกไม้ดอกละล้าน ดอกแรก ของฉัน ดอกละ1 ล้านเนาะ มันควรจะเป็นร้อยหนึ่ง ของแพงปักไปไกลๆ เดี๋ยวเราค่อยถอนนี่ อันนี้ออก มันถูกสุด ไม่ถอนทิ้ง ไหนๆเราก็ซื้อสเปรย์ใหม่มาแล้ว ไม่รู้มันจะดีไหม มันชื่อโกรใช่ไหมวะ มี2อันละ ลองใช้ดู ปิ้งแดก อ๋อ กดไม่ติด อ๋อ โอเค สเปรย์นี้บวก โอกาสกลายพันธุ์เพิ่มนี่ โอเค สภาพอากาศมีผลกับการ กับดอกไม้ที่วางขายในร้านด้วยนะ ในดอกนี้ มันจะมาวางขายเฉพาะช่วงที่มีฝนตก ดอกนี้ แล้วก็เรนดรอป ก็จะมีโอกาสมาวางขายในวันฝนตกมากขึ้น รวมถึงไอ้ ดอกนี้แหละ 280,000 เนาะ อันนี้ โอเค เดี๋ยวเราค่อยถอนพิมพ์โรสทิ้ง แล้วเราเก็บไว้ในตัวได้เลย อ้าว โอเครังมันอยู่ตรงนี้เองนี่หว่า โอ้ยเหี้ยไม่ได้ มึงมาขโมยไกลขนาดนี้เลย หรือปกติ ถ้ารังมัน อยู่ไกลมากมันจะไม่ได้สนใจจะมาขโมย น้ำผึ้งเรานะ สงสัยมันปรับใหม่ ปกติถ้ารังมันอยู่ไกลขนาดนั้นมันไม่มาขโมยหรอก มีแต่ basic frame จะมี frame อันอื่นไหม อนาคตอาจจะมี advanced frame เพิ่มเข้ามานะ ถ้ามี basic แล้วก็ต้องมี advanced ดิ ถ้ามันเพิ่มพวก ของที่ใช้กันแตนมาขโมยน้ำผึ้งเราก็ดีนะ พวกกุหลาบมาขาย ซื้อก่อน ไม่รู้ว่าอัปเดตที่ กำลังจะมาถึงในอีก3วัน กว่านี้มันจะเป็นอะไร เดี๋ยวเราต้องหาย้ายรังบางรังออกด้วยนี่หว่า ใส่ผึ้งหลายชนิดมันน่าจะคูณเยอะกว่ามั้ง เพราะบางตัว ความสามารถมันไม่ได้คูณเยอะแค่มันไป support ตัวอื่น อย่าง Petal Bee นี่มันก็คือ ทำให้พืช ทำให้ผึ้งรังใกล้ๆทำน้ำหวานเร็วขึ้น อันนี้ก็คือทำให้ติด ทำให้ดอกไม้ที่ อยู่ใกล้ๆมันติด การกลายพันธุ์น้ำแข็ง มูลค่าคูณ3 bubble ก็ ทำให้ติดแค่พัน bubble ไปคูณ 1.5 เครัง เสร็จละโอเค มาดูราคากัน โอเคฝนตกพอดีเลยเดี๋ยวรอดูว่ามัน จะเกิดไหมก้อนเมฆของฉัน คูณเท่าไหร่จ๊ะ 110 คูณ200คูณ600ได้เยอะ รังเดียว แต่โอกาสเกิดแค่ 3% เองนะ ไอ้ผึ้งก้อนเมฆ หนึ่งรังอยู่ตรงนี้ ได้หน่อยเดียวโอ้โชคดีว่ะ เกิดแล้วจะไม่เผลอปล่อยมันละจริงๆเคยเข้ามาจับแล้วรอบนึงแล้วเผลอกดปล่อยโคตรแย่ มานี่ซะน้องก้อนเมฆ เย้ ได้น้องก้อนเมฆมันแล้ว อันนี้คือรังของอะไร ผึ้งน้ำแข็ง ตรงนี้ผึ้งชมพู ผึ้งเพทัล อันเนี้ย อันนี้ก็ น้ำแข็ง อันนี้เพทัลอีกตัวหนึ่งมั้ง ใช่ แต่งั้นการจัดรังจริงๆเราต้อง จับเพทัลแยกไปให้มันกระจายทั่วมั้ง นั่นคือ เสร็จแล้วเหรอรัง เราเอารังนี้แล้วกัน เราปิด แล้วก็หยิบรัง แล้วเราก็เอารังใหม่มาวางโป๊ะเฮ้ เราได้น้องก้อนเมฆมาแล้ว แล้วบับเบิ้ลเกิดไหมวะ บับเบิ้ลไม่ได้เกิดเพิ่มโอเค โอเคอย่างน้อย เราก็ได้ ผึ้งใหม่ในคลิปนี้ละ โอ้320,000ใช้ได้ โอเคเดี๋ยวก็อยู่ต่อจน ฝนหยุดตกแล้วกันเผื่อว่าจะได้เพิ่มอีกสักรัง มันบอกเกิดเฉพาะหน้าฝน ส่วนอันนี้มันจะ เท่าที่ไปดูมามันบอกว่าจะเกิดแค่ ในช่วงที่อยู่ใน Thunderstorm นั่นคือ พายุฝนฟ้าคะนอง แต่ก็โอกาสต่ำอยู่ดี แต่ตั้งแต่เล่นมายังไม่เจอเลยนะ สภาพอากาศอันนั้น จริงๆอัดไปแล้วรอบหนึ่งแต่ไมค์แม่งเสียงรบกวนเยอะเกิน แล้วก็เผลอปล่อยผึ้งก้อนเมฆทิ้งเฉยเลย โคตรแย่ โอเคเดี๋ยวกลับมาอีกทีเผื่อมีอะไรใหม่ โอเคเหมือนว่า จะเกิดมาแค่รังเดียวแล้วฝนจะตกละ ก็ โอเคไว้เจอกันตอนอัปเดตเลยแล้วกัน ว่าอัปเดตต่อไปมันจะมีอะไรเพิ่มมาใหม่และนี่เมื่อไหร่มันจะสร้างเสร็จ โอเค คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แหละ